Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระเป๋าไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะครับเราก็มีรถเล็กตระกูลเคคาร์มานำเสนอกันอีกหนึ่งรุ่นครับ คันนี้ก็เป็นเจ้า Daihatsu Move นะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับรถเล็กเครื่องแรงนะ คือที่น่าสนใจที่บอกนั้นก็คือตัวนี้เขาวางเป็นเครื่อง K3 มานะครับ แถมเป็นตัวเทอร์โบด้วยนะครับนี่ยิ่งไปกันใหญ่ครับปกติรถเล็กแบบนี้นะตัว K3 เนี่ย 1,300 ซีซีเนี่ยถือว่าวิ่งกันแบบสบายๆเลยนะ104 105เนี่ยเหยียบกันแบบ สบายๆอ่ะตัวปิวๆเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังพละกำลังในการขับขี่ ไป ขึ้นเหนือล่องใต้ออกต่างจังหวัดนะ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะเพราะว่าส่วนตัวนี้ก็ใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เทอร์โบนะครับก็ยังถือว่าเหลือเฟือครับสำหรับคนที่อยากจะได้ เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะออกทริปท่องเที่ยวก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ก็สนใจก็ลองดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัว ชุดแต่ง RS ด้วยนะครับ ภายใน RS ครับล้อก็เป็น CE ขอบ 14 นะครับ เป็นของแท้นะครับโช้คเป็นเทอินครับหลังคาแก้วนะ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เช่นเดิมนะกดเข้าไปในลิงก์นะครับใครที่ดูทางมือถือนะหรือว่าทาง iPad ก็ ลิงก์เนี่ย เราสามารถ กดดูได้ตรงมุมขวาด้านล่างของคลิปนะครับมันจะมีลูกศรชี้ลงอยู่กดไปครับก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมานะก็ คลิกเข้าไปในลิงก์เลยครับจะเป็นลิงก์ที่ผู้ขายนั้นโพสต์ไว้ในกลุ่มทาง Facebook นะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงครับไม่ต้องผ่านช่องนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ ลองนัดกับเจ้าของครับเข้าไปดูจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะเพื่อความสบายใจนะครับ ก็ย้ำกันทุกคลิปนะครับเผื่อสมาชิกใหม่ๆเข้ามานะ รูปที่เราเอามาลงใน ช่องเนี่ยนะครับ บางคันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชัดนะครับอาจจะไม่คมชัดซะทีเดียวนะก็เราก็ถือว่า เจ้าของเขามีความตั้งใจจะขายนะครับเพราะว่าบางคนก็ มีความ ไม่พร้อมทางด้านกล้องแล้วก็ ฝีมือในการถ่ายรูปเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่เราดูกันที่ตัวรถนะครับว่าถูกใจไหมพอดูรู้เรื่องก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่าเราก็สนับสนุนนะครับรถ มือสองรถเก่านะเผื่อใครที่กำลัง อยากจะได้นะแต่ว่าบางครั้งบางรุ่นบางตัวเนี่ยมันไม่มีแล้วตามท้องตลาดเนี่ยเราก็ จะรวบรวมมาไว้ให้ครับตามเต็นท์บางตัวเนี่ยมันหาไม่ได้จริงๆนะอย่างพวกรถตระกูลรถเล็กเคคาเนี่ย มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับบางคนอยากจะได้เนี่ยก็ไปเดินตามหามันหาไม่มีนะครับนะก็เลยมารวมๆไว้ครับสำหรับตระกูลรถเล็กรถเก่านะใครที่ สนใจถูกใจยังไงก็ลองเข้ามาดูได้ที่ช่องเรานะครับ เราก็จะมีมานำเสนอครับ ส่วนรูปคุณภาพรูปนี่อาจจะแล้วแต่ครับ แล้วแต่เจ้าของที่จะสะดวกว่าจะมีกล้องถ่ายแบบไหน กล้องมือถือ กล้อง ใหญ่กล้องเล็กอะไรเรา ยินดีนำมาเสนอให้ ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เอาไว้โพสต์ไว้ในกลุ่มนะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ